สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับลานนครประจำวันพุธที่ 11 พฤศจิกายน 2558 ครับ ฝนฟ้าก็เริ่มมาปัญหาต่างๆใน Nakhonsithammarat มีหลากหลายประเด็นแต่วันนี้ลานนคร จะนำท่านผู้ชมไปพบกับโครงการวิจัยซึ่งเป็นการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่ ปากน้ำปากพญานะครับเป็นการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งซึ่งเป็นโครงการที่ ดำเนินการ โดยท้องถิ่น แล้วก็ดำเนินการโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับซึ่งทีมงานวิจัยวันนี้ก็มีตัวแทนท้องที่ท้องถิ่นก็มีตัวแทนนะครับ ท่านจะได้พบกับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าซักนะครับเรื่องราวของพื้นที่เป็นยังไงบ้าง คุณสมานสุขดีซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 มาถึง 16 ปีปัจจุบันก็เป็นเลขานุการของนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่าซักนะครับ ก็ เป็นผู้ที่จะให้คำตอบกับท่านผู้ชมนะครับอีกท่านหนึ่งครับเป็นตัวแทนของ สถาบันวิจัยนั่นก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ คือคุณประพันธ์สุวรรณสวัสดีทั้ง3ท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพูดถึงการ กัดเซาะชายฝั่งนะครับในพื้นที่นครซึ่งมีพื้นที่ยาวมากนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นโครงการวิจัยนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อเป็นโครงการวิจัย ก็จะต้องดำเนินการเพื่อแก้ปัญหานะครับแต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเรื่องการแก้ปัญหาเนี่ยลองมาฟัง พื้นที่พื้นฐานก่อนว่า พื้นฐานของ ปากน้ำปากพญา ก่อนที่จะมาถึงโครงการวิจัยเนี่ย เดิม สภาพพื้นที่สภาพภูมิศาสตร์ ชาวบ้านชุมชนอยู่กันยังไงบ้างครับ ท่านสมานสุขดีครับท่านอดีตผู้ใหญ่ครับ
ครับผมในพื้นที่ของตำบลท่าซักที่พวกชาวบ้านเนี่ยทำมาหากินกันอยู่คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพประมง
ครับ
แต่อาชีพประมงตัวนี้เราก็ได้ทำมาหากินกันมานาน แต่ว่าผลกระทบที่ได้รับคือพี่น้องนากุ้งที่ทำชายฝั่ง ซึ่ง พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่พี่น้องก็ทำมาหากิน แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยหลายประมาณ 30-40 ปีมาเนี่ย ขึ้นลมเนี่ยมันแรงมากมันกัดเซาะชายฝั่งจนว่าพื้นที่ตรงนี้ได้รับความเสียหายไปเป็นหลายร้อยหลายร้อยไร่ครับ
หลายร้อยไร่นะเป็นมาสักกี่ปีได้ที่มันรุนแรง
ครับ ก็ประมาณผมว่าไม่ต่ำจาก 20 ปีแล้วครับ
20 ปีนะครับ
ครับ
มันแสดงว่าพื้นที่ชายฝั่งนี่โดนกัดเซาะไปสักประมาณถ้าเป็นพื้นที่
คือ
ความยาวจาก ฝั่งเดิมเข้ามาข้างในประมาณเท่าไหร่ได้
ผมว่านากุ้งที่ว่าชาวบ้านก็ทำอยู่นี่ครับ เป็นแปลงๆครับ
อืม ครับ
แล้วก็มันกินช่วงยาวไปถึงต่อกับตำบลปากพูน
ปากพูน
ซึ่งตำบลปากพูนเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่มันงอก
ครับ
ไอ้ดินที่พังต่างๆเนี่ยมันจะไหลไปรวมก่อตัวอยู่ตรงหน้าปากพูนซึ่งมันเป็นเกาะขึ้นมาซึ่งมีต้นไม้ขึ้นเต็มแต่สำหรับพื้นที่ของตำบลท่าซักหมู่9ก็ดีหมู่6ก็ดีแต่สำหรับหมู่9เนี่ยจะพังมากกว่าเพื่อน
อืมครับ หมู่เก้านี่จะอยู่ในโซนบริเวณไหนถึงบริเวณไหนครับถ้าเราอธิบายให้ท่านผู้ชม
คือตั้งแต่ปาก คลองท่าซักมันจะมีคลองกั้น
ครับ
แต่ส่วนด้านบนไปติดกับตำบลหมู่ตำบลท่าซักหมู่6ไปติดกับปากนคร
อืม
แต่สำหรับหมู่9เนี่ยหมู่9ท่าซักไปเชื่อมต่อกับตำบลปากพูน
ครับ
มันเป็นด้านล่างไปครับ
ก็แสดงว่ามันเป็นรอยเชื่อมระหว่างท่าซักกับ
ครับ ปากพูนครับ
ปากพูน
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นปัญหาวิกฤตกับประมาณ20กว่าปี
ครับผม
ทีนี้เมื่อเกิดปัญหาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดท่านนายกเกรียงศักดิ์ซึ่งเป็นนายกอบต.ท่าซักอยู่ตรงนั้นแล้วก็เห็นสภาพเห็นความเดือดร้อน แล้วก็ มีความต้องการ ที่จะประสานกับหน่วยงานต่างๆเพื่อแก้ไขเนี่ยทีนี้ความเดือดร้อนมันมีอะไรบ้างที่เราได้สัมผัสชีวิตชุมชนอยู่ตรงท่าซักตรงนั้นครับ
ครับผมครับขอบคุณนะ อันที่จริงไอ้ผลกระทบจากการกัดเซาะเนี่ยมันมีผลมา คือนากุ้งอย่างที่ท่านเลขาบอกนะว่าประมาณแปลงหนึ่งประมาณ100
ครับ
ไร่นะครับ
อืม
แล้วก็ มันหายไปเป็นแปลงสองแปลงแล้วที่เห็นนะฮะ
อืม อืม
คือผมก็ตอนนั้นอายุไม่ถึง50เด็กๆมาก็พ่อแม่หากินอยู่กับในทะเลก็เห็นอยู่
<laughs> ครับ
แล้วก็สภาพที่เราเห็นว่าวันนี้มันก็ไอการกัดเซาะเนี่ย มันกินวงกว้างแล้วก็หลังจากมีโอกาสมาทำหน้าที่ตรงนี้ก็พยายามแสวงหา ว่าทำอย่างไรที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้เพื่อที่จะลดผลกระทบ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีหน่วยงานไหนไม่มีองค์กรไหนเข้าไปแก้ปัญหาเลยนะครับ
ครับ
ถ้าท่านมีโอกาสไปที่ท่าซักไอ้ตรงสุดที่มีปัญหาการกัดเซาะเนี่ย เมื่อก่อนนี่จะมี ศาลาริมทางของทางหลวงชนบท
ครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็การกัดเซาะเนี่ย ก็นับวันว่าจะรุนแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าไอ้จุดที่ตรงนั้นเนี่ยมัน ไอ้จุดเกิดเหตุที่รุนแรงเนี่ยมันจะอยู่ปลายแหลมตะลุมพุกพอดี
ครับ
ลมมันจะพัดเข้ามาแล้วก็มันจะกระปะทะกับตรงนั้น
อืม ครับ
ก็คือจุดตรงเนี้ยที่ชาวบ้านมองว่า อบต.น่าจะ แก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือประสานหน่วยงานข้างนอกในการดำเนินการแก้ปัญหาดังกล่าว ผมเองก็เป็นจังหวะที่ดีนะเข้ามาแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกัน หลังจากมาอยู่ในตำแหน่งประมาณ3 ปีก็ได้มีโอกาส ทำงานร่วมกับทช.ซึ่งดูแลเรื่องนี้อยู่ แล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอกับทีมงานวิจัยของ สงขลานครินทร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ได้พูดคุยกันในแนวทางในการ แก้ปัญหาเพื่อจะหาทางออกนะครับแล้วก็ล่าสุดหลังจากการได้พูดคุย ในพื้นที่หลายๆรอบนะครับหลายๆหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องก็เห็นพ้องต้องกันว่า ไอ้โครงการที่กำลังจะดำเนินการในพื้นที่เนี่ยน่าจะแก้ปัญหาได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ย หน่วยงานที่เป็นองค์กรข้างนอกที่ดูแลไม่ว่าจะเป็นเจ้าท่าหรือทช.ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องนี้ก็ ให้การรับรองว่าอย่างน้อยโครงการวิจัยตัวนี้จะเป็นประโยชน์และก็จะแก้ปัญหาให้กับพื้นที่ได้ครับผม
ครับ ครับก็เป็นโครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการนะครับเพื่อลดผลกระทบจากการกัดเซาะชายฝั่ง ด้วยวิธีการใช้วัสดุแทนไม้ไผ่ชะลอคลื่นนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องไปลงที่ท่าซักต้องไปลงที่ปากน้ำปากพญาเรื่องนี้ทีมงานวิจัยและก็เป็นผู้ประสานงานไปลงพื้นที่ตรงนั้นคือคุณประพันธ์สุวรรณให้คำตอบท่านผู้ชมหน่อยครับว่าทำไมต้องไปลงที่ปากน้ำปากพญาแล้วก็งานนี่ มีขั้นมีตอนเดินมาถึงไหนอย่างไรแล้วครับ
คือจริงๆแล้วเรียนอาจารย์เรียนคุณผู้ชมนะครับว่าสภาพการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะต่างกันไป
ครับ
อย่างเช่นถ้าเป็นของอันดามันเนี่ยคือความลาดชันจะสูงมาก อย่างอ่าวไทยเนี่ยอ่าวไทยมันไม่ได้แปลว่าเป็นหาดที่มันเป็นหาดทรายอย่างเดียวบางพื้นที่ก็เป็นหาดทรายบางพื้นที่ก็เป็นหาดป่าเลนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็ต้องมีข้อมูลเพียงพอในการที่จะเรียนรู้มันว่าถ้าเป็นแถวเนี้ยจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการใด
ครับ
ถ้าเป็นหน้าสตนถ้าเป็นหน้าโกดจะเป็นบ่อกลทีจะเป็นแถวฝั่งนู้นเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรแต่ว่าคือที่ปากน้ำปากพญาท่าซักของทางอบต.ท่าซักเนี่ยมันเป็นพื้นที่ป่าเลน
ครับ อืม
ถามว่าทำไมที่ผมต้องไปลงที่นั่นเพราะว่าป่าเลนคือต้องยอมรับนะว่าเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่ามากที่สุด
อืม
นะฮะเนื่องจากว่าคือเป็นที่อนุบาลวัยอ่อนเป็นที่ทำมาหากินของพี่น้องประมงชายฝั่งแต่ว่าการแก้ปัญหานี้คือต้องเรียนอาจารย์จรัญว่าเป็นการแก้ปัญหาลักษณะที่งานวิจัย เนี่ยถามว่าทำไมต้องศึกษาวิจัยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพูดตรงไปตรงมาก็คือเวลาแก้ปัญหาเนี่ยเราไม่ได้มีการศึกษาวิจัยมาก่อนว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องใช้แบบไหนอย่างไร นะฮะมันคือโครงการวิจัยแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่ปากน้ำปากพญาที่ท่าซักเนี่ยอันนี้คือใช้คำว่าวัสดุแทนไม้ไผ่
ครับ
นั่นก็แปลความว่าไม่ใช่ไม้ไผ่
อืม
ถามว่าทำไมที่เราไม่เอาไม้ไผ่เพราะว่าตอนนี้ไม้ไผ่เนี่ยประเทศไทยนี่หายากเต็มทีแล้วตอนที่เราไปทำอยู่ที่ทางมอไปทำอยู่ที่สมุทรจีนที่สมุทรเจดีย์สมุทรปราการนะครับปรากฏว่าเราใช้ไม้ไผ่เนี่ยเราต้องเอาไม้ไผ่มาจากต่างประเทศเพื่อนบ้านนะฮะไม้ไผ่ในประเทศไทยไม่มีอันที่สองก็คือว่า
ครับ อืม
อายุในการใช้งานเนี่ยไม้ไผ่เนี่ยอย่างสูงสุดก็ไม่เกิน2 ปีถือว่ามากที่สุดแล้ว แล้วมันปัญหาที่ตามมาก็คือเราปักลงไปในดินเลนนะครับไอ้ช่วงที่มันขาดก็คือช่วงเชื่อมระหว่างน้ำกับดินเลนแล้วมันจะขาด
ครับ อืม
พอขาดแล้วเนี่ยมันก็ลอยเต็มทะเลเลยนะครับอายุมันน้อย
อืม ครับ
ถามว่าทำไมที่เราต้องเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของวัสดุไม้ไผ่ก็คือเราต้องการอายุการใช้งาน
ครับ
นะครับนี่คือการวาง วัสดุแทนไม้ไผ่เนี่ยไม่ได้ก่อสร้างในทะเลแต่ว่าคือผลิตเสร็จจากบนบก
ก็ไปปัก
เอาไปวางในทะเลแล้วการวางเนี่ยไม่ได้แปลความว่าอยู่ๆอาจารย์จรัญจะเอาไปปักเฉยๆนะ
ปักเหมือนกัน อืม
เราต้องผ่านแลบมาอย่างน้อยได้ไม่ต่ำแต่6 เดือนนะฮะเพราะว่าตอนนี้คือมอเนี่ยมีแลบสำหรับในการทดลองเรื่องนี้อยู่
ครับ
นะฮะแล้วส่วนที่คิดว่าเป็นไปได้ก็คือจุดเนี้ยพอเราเอาไปวางติดตั้งเสร็จเนี่ยตะกอนข้างหลังเนี่ยมันจะขึ้นมา
ครับ
ทีนี้ถามว่าสิ่งที่เราอยากได้คืออะไรงานวิจัยชิ้นนี้คืออยากได้ตะกอน
อืม
อยากให้ตะกอนเนี่ยกลับคืนมาที่ป่าเลนมา
มันงอกมันก็ทำให้เกิดพื้นที่งอกขึ้นมา
ครับผมทีนี้พอได้ตะกอนมาเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยพวกไม้ที่อยู่เดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกงกลางไม่ว่าจะเป็นโพทะเลมันก็จะค่อยๆตามมาทีหลัง
ครับทีนี้มันดีแน่นอนแต่ว่าในส่วนของการลงพื้นที่
นะครับ นะฮะ
ก่อนที่เราจะลงไปปักจริงใช้จริงเนี่ยเราลงพื้นที่มาแล้วกี่ครั้งรับฟังความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นกันกี่ครั้งนะตอนนี้ครับ
ครับ ที่จริงลงมาประมาณ3 ปีเศษนะคือ 3 ปีเศษที่ว่าก็คือเราไม่ได้ลงท่าซักอย่างเดียวแต่เราจะลงตั้งแต่ขนอมไปจนถึงระโนด
อืม อืม
ว่าพื้นที่ไหนเป็นยังไงนี่คือฐานข้อมูลที่ทางมอเองเนี่ยโดยเฉพาะทางผู้ช่วยศาสตราจารย์พยอมรัตมณีเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการเนี่ยก็ต้องทำการศึกษาเราศึกษาเรื่องของตะกอนทรายเราศึกษาเรื่องของป่าเลนเราศึกษาระบบการเดินของน้ำพอได้เสร็จแล้วเนี่ยถามว่าหลายคนตอบทำไมคุณประพันธ์ต้องเป็นท่าซัก
ครับ อืม
มีอะไรกับนายกหรือเปล่าอย่างเงี้ยทำนองก็พูดเล่นกันอย่างนั้นที่จริงแล้วเนี่ยเรารู้ว่าตรงไหนมันเป็นเรื่องเร่งรีบในการแก้ปัญหาโดยเฉพาะคือให้สอดคล้องกับงบประมาณที่มันมีจำนวนจำกัดทางกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งก็ให้งบมาเท่านี้ผมก็ไปดูว่าทางนั้นปากพญาเนี่ยน่าสนใจมาก
อืม
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมจำได้ตอนสมัยที่เราไปส่งเสริมการท่องเที่ยวถนนสายนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าทางหลวงชนบทผมไปทั้งสมัยท่านสุชาติคงเจาะเป็นทางหลวงชนบท
ครับ อืม
Nakhonsithammarat และไปเจอตรงนั้นเลยแล้วที่นั่นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังเคยไปก็จะเห็นนะครับว่าเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์มาก
อืม
แล้วปลาที่นั่นชุกชุมมากปลาดุกทะเลอร่อยปูนี่สุดยอดนะครับทีนี้ถ้าเราคิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยแล้วปล่อยไปนะครับมันก็จะสร้างความเสียหาย
ครับ อืม
ให้กับพื้นที่โดยเฉพาะคือพี่น้องที่ทำมาหากินอยู่กับชายฝั่งทะเลมันคือแนวป่าเลนเนี่ยถ้าถามว่าที่แก้ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายมันแก้สักประมาณสัก400 เมตรนะท่านนายกประมาณนั้นนะฮะ
อืม
ครับผม
ถามว่าทำไมตอนนี้คือมันไม่มีตังค์อ่ะพูดตรงไปตรงมาแต่ถ้ามีงบประมาณเนี่ยอันนี้ก็คือเราคิดว่าเราทำต่อ
ครับ อืม
แต่ว่าทั้งหมดที่เรียนให้อาจารย์ฟังเนี่ยก็เพื่อต้องการให้เห็นนะครับว่าวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้
อืม
คือเป็นการศึกษาวิจัย แล้วผลกระทบเนี่ยที่ว่านั่นนู่นนี่เนี่ยเราก็พยายามศึกษารอบด้านทั้งเรื่องของระบบนิเวศทางทะเลทั้งเรื่องของคุณภาพน้ำเรื่องของคุณภาพปลา
อืม อืม
ไม่ใช่อยู่ประพันธ์สุวรรณอาจารย์พยอมเอามาเอาอันนี้ไปปักเป็นแท่งเป็นแท่งไม่ใช่อันนี้คือเป็นงานวิจัยงานวิจัยนี้มันก็จะอยู่กับเราชั่วลูกชั่วหลานมันเป็นเอกสาร
ครับ อืม
นะครับอันนี้คือถามว่าทำไมต้องใช้วิธีการก็คือเราต้องการหนึ่งก็คือความคงทนถาวรสองก็คือการเคลื่อนย้ายสะดวกสามก็คือจะไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ
ทีนี้ผมถามก่อนที่จะถึงช่วงเบรกเราลงเวทีประมาณ3ครั้งแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
ตัวแทนชุมชนตัวแทนองค์กรส่วนท้องถิ่นตัวแทนของหน่วยงานในจังหวัด Nakhonsithammarat ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นประมงหรือว่า
ครับ
ในหลายพื้นที่เนี่ยหรือโยธาเนี่ย มีเสียงตอบรับตั้งแต่ชาวบ้านกับหน่วยงานต่างๆเป็นไงบ้าง
เพราะเท่าที่ดูก็คือตอนทุกครั้งที่ลงไปเนี่ยก็ไปศึกษาเป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นเวทีนะที่มีนายกไปร่วมมีอดีตนายอำเภอราชิตสุดพุ่มตอนนี้ท่านก็ไปเป็นรองผู้ว่าจังหวัดยะลา
ครับ
นะครับไปลงก็เห็นชาวบ้านเขาก็โอเคดีเขาไม่มีปัญหาเพราะว่าคือสิ่งที่เขาเดือดร้อนเนี่ยนะอย่างพี่สมานว่างเนี่ยจะไหมเราเห็นอยู่ว่าสมัยก่อนเนี่ยบ่อกุ้งนี้100 ไร่แล้วมันหายไปตอนที่เราเห็นอยู่กับตาแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับเขามาช่วยเราเนี่ยเขาจะคิดยังไงเพราะนั่นคือเวทีที่ลงไปเนี่ยจริงๆ4เวทีอาจารย์นะแต่ว่าการที่ลงเวทีลงเพื่อต้องการที่จะไประดมความคิดเห็น
ครับ ครับ
แล้วส่วนไหนที่ทางชุมชนเขาเสนอเรามาเนี่ยบอกว่าอาจารย์พยอมน่าจะแก้แบบนี้เราก็ถ้ามันไม่ขัดกับเรื่องของวิศวะเนี่ยเราก็แก้ให้เขาไป
ครับ
นะเขาบอกว่าตรงควรจะวางตรงนี้นะฮะเราก็เห็นว่าชาวบ้านเห็นด้วยตรงนี้เราก็วางตามที่เขาว่าไปมันคือปัญหาเรื่องของเวทีแสดงความคิดเห็นเนี่ย
ครับ
3-4 ครั้งที่ผ่านมาผมคิดว่าที่นั่นคนน่ารักมากอาจารย์นะ
ครับครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเดี๋ยวเรื่องของความคืบหน้าการจะลง ปัก เขาเรียกว่าปักแทนไม้ไผ่เนี่ยจะทำกันช่วงไหนอย่างไรแล้วก็ การปล่อยข่าวบางทีมีการปล่อยข่าวลงข่าวลืออะไรต่างๆเนี่ยทางนายกทางเลขานายกหรือว่าทางคุณประพันธ์ซึ่ง ต้องการที่จะสยบข่าวลือสยบยังไงบ้างพักสักครู่ครับ
สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้ที่ Nakhonsithammarat
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ติดตาม NBT Nakhonsithammarat แล้วก็อยากรับชมรายการท้องถิ่นตั้งแต่ 8 โมงถึง 9 โมงแต่ละวันแล้วก็ช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นติดตามได้ถึงแม้ว่าท่านจะมีเครื่องรับสัญญาณดิจิตอลนะครับโดยอุปกรณ์ที่เห็นก็จะมีแผงสายอากาศนะครับมีกล่องรับสัญญาณดิจิตอลแล้วก็เครื่องรับโทรทัศน์นอกนั้นก็เป็นรีโมทที่จะใช้งานมี2ตัวนะครับรีโมทของเครื่องรับสัญญาณดิจิตอลแล้วก็รีโมทของเครื่องรับโทรทัศน์นะครับทีนี้ขั้นตอนของการจะรับชมท่านผู้ชมต้องมีสาย RG6 นะครับที่จะเปลี่ยน สัญญาณจากแผงอากาศเข้าเครื่องรับโทรทัศน์โดยสามารถซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับท่านก็ไปเสียบที่หลังกล่องดิจิตอลนะครับแล้วก็มาเสียบที่ช่องหลังเครื่องรับโทรทัศน์ที่มีช่องคำว่า Antenna In นะครับแล้วก็หลังกล่องดิจิตอลจะมีคำว่า RF Out นะครับเขาเรียกว่าสาย RG6 นะครับทีนี้เวลาจะปรับเปลี่ยนก็คือการเปลี่ยนที่ซอสหรือว่าแหล่งของสัญญาณที่จะเข้าเครื่องรับโทรทัศน์นะครับเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ก็จะเป็น ทีวีของ NBT Nakhonsithammarat นะครับถ้าจะเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลแค่กดซอสนะครับก็จะเป็น ระบบดิจิตอลนะครับเมื่อจะกลับมาเป็น NBT Nakhonsithammarat อีกครั้งหนึ่งก็กดคำว่าทีวีนะครับก็จะเห็นความแตกต่างกันไม่ยากนะครับมีแค่สายเส้นเดียวคือสาย RG6 เท่านั้นเองนะครับนี่คือทั้งหมดของขั้นตอนการติดตามรับชม NBT Nakhonsithammarat นะครับเหมือนที่บอกไปว่ามีแค่อุปกรณ์ที่ท่านมีที่บ้านนะครับมีแผงอากาศมีเครื่องรับดิจิตอลมีเครื่องรับโทรทัศน์แล้วก็ RG6 นะครับที่บอกไป ถ้าสงสัยประการใดนะครับติดตามสอบถามได้ที่ NBT Nakhonsithammarat โทรมาสอบถามฝ่ายช่างเทคนิคได้ที่ 075 446 168 นะครับ 446 168 ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเรามาตามต่อกันในเรื่องของการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่ปากน้ำปากพญานะครับหลังจากที่ทราบที่มาที่ไปของปัญหา แล้วก็โครงงานวิจัยซึ่งเป็นหน่วยงานของมหาวิทยาลัยนะครับได้ทำการวิจัยทั้ง ในพื้นที่แล้วก็ในห้องแลบนะครับที่จะเดินต่อในเรื่องนี้ในวันที่ 19 นะที่จะเริ่มเป็นทางการในเรื่องของการ เขาเรียกว่าปักวัสดุแทนไม้ไผ่เนี่ยทีนี้ พอฟังไป ฟังมานี่อย่างน้อยพี่สมาน สุขดีนี่ซึ่งอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นมา ก็ 60 ปีนะ60 ปีพอเห็นโครงการการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งซึ่งเป็นโครงการวิจัยเนี่ย ความรู้สึกของ คุณสมานและก็ชุมชนชาวบ้านเป็นยังไงบ้างที่สัมผัสกับตรงนั้นนะ
ผมว่ามันเป็นบุญของพี่น้องตำบลท่าซักนะครับ
ครับ
ที่ท่านอาจารย์ได้มีโครงการนี้เกิดขึ้นมา
อืม
ซึ่งชาวบ้านเนี่ย มันก็จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ซึ่ง ดินก็จะ ไม่ได้ ลมทะเลจะไม่ได้พาดินจำนวนนี้ ลงทะเลไป ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ ซึ่งโครงการนี้จะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยอย่างที่อาจารย์ท่านเคยพูดว่ามันมีตะกอนตกมาค้างอยู่ตรงนี้
อืม ครับ
ต้นไม้ต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นมา เป็น กำบังขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งผมคิดว่า มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
อืม
ของชาวตำบล
ครับ
ท่าซักที่อยู่ริมฝั่งนะครับผม
ชาวบ้านดีใจนะครับ
ดีใจครับดีใจครับ
ดีใจครับ ทีนี้มา ถามนายกบ้างว่า หลังจากที่โครงการนี้เดินงานไป 3-4 เวทีแล้วนายกก็เข้าไปสัมผัสไป ประสานงานอย่างเต็มที่
ครับผม
ความคืบหน้ามี เสียงต้านมีอะไรที่มันเป็นข้อสงสัยอะไรต่างๆที่นายกพอที่จะ ฝากไปยังท่านผู้ชมหรือว่าฝากไปยังพี่น้อง ท่าซักหรือปากน้ำปากพญาว่า ท่านได้เข้าร่วมเวทีท่านได้เข้ารับฟังอะไรอย่างนี้ครับเชิญครับ
ครับผม ครับผม ก่อนที่โครงการนี้จะมีกำหนดการวันที่ 19 เนี่ยฮะ
ครับ
ก็ได้มี การพูดคุยกันหลายครั้งนะฮะผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วม
อืม
แล้วก็ ผมคิดว่าเป็นเวทีที่เปิดกว้างนะหลายๆครั้ง
อืม ครับ
ชาวบ้านเข้ามา มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดความเห็นหน่วยงานราชการ ก็เข้ามาร่วมแล้วก็ผมคิดว่าเนี่ยวันนี้ แนวคิดจนกระทั่งว่าตกผลึกแล้วก็โครงการเดินไปได้เนี่ยผมเองที่อยู่ตรงนี้ก็มีความหวังว่าโครงการนี้ หลังจากดำเนินการไปแล้วถึงแม้ว่ามันจะเป็นโครงการวิจัยผลข้างหน้าอาจจะไม่ได้ตามที่ชาวบ้านคาดหวัง
อืม
100%
ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมคิดว่าเราก็มีความหวังว่าเนี่ย เราจะได้มีข้อมูลในเชิงวิชาการที่จะแก้ปัญหาแบบยั่งยืน
อืม
กับสภาพปัญหาในพื้นที่หลายปีที่เรา ไม่ได้มีทางเลือกอื่นเลยนะครับแล้วก็ประกอบกับ
ครับ
ท่าซักมีศูนย์เรียนรู้ป่าชายเลนอยู่ด้วยในหมู่ 9นะครับแล้วก็ใช้งบประมาณไป
ครับ ครับ
หลายล้านนะครับในการดำเนินการพอถึงมรดูรสุมเนี่ยเราจะเห็นว่าคลื่นตอนนี้มันจะแรงมากนะครับแล้วมันก็จะไอสิ่งปลูกสร้างที่เราได้ดำเนินการไปเนี่ยก็จะมีการเสียหายทุกปีนะครับ
ครับ
ผมเองแอบหวังลึกๆว่าโครงการนี้ถ้ามันนำเดินผ่านไปได้แล้วก็
ครับ
มันมีประโยชน์มันมีคุณูปการเนี่ยเราก็จะต่อยอด
ครับ
เพื่อที่จะไปแก้เยียวยาปัญหาที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีศูนย์เรียนรู้ป่าชายเลนตรงนี้
ครับ
ที่เราใช้งบประมาณในการดำเนินการไปแล้วแล้วก็ทุกปีอบต.ท่าซักเองก็จะจัดกิจกรรมรณรงค์ปลูกป่าชายเลนนะครับ
ครับ
พอถึงมรสุมน้ำก็เอาคืนไปหมดเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
ลึกๆโครงการนี้ก็คิดว่าเป็นความหวังนะครับว่าจะเป็นทางออกนะครับ
ครับ
อันนี้ก็
อืม
ผมคิดว่าในแง่ของคนท่าซักเนี่ย เท่าที่ผมสัมผัสคลุกคลีตลอดระยะเวลาเนี่ยในการลงพื้นที่ของโครงการ
ครับ
ชาวบ้านโดยส่วนใหญ่นะครับ
อืม
มีความหวังและก็อยากให้โครงการมันดำเนินการ แล้วก็อยากเห็นว่าผลจริงๆเนี่ย
อืม ครับ
มันจะสำเร็จอย่างที่เราคาดหวังไว้ขนาดไหนนะครับ
ครับ
ก็เป็นความหวังอยู่ครับผม
อืม มีคลื่นใต้น้ำจากในชุมชนหรือว่าคลื่นใต้น้ำจากนอกชุมชนบ้างไหมผมถามตรงๆเรื่องนี้
คือในช่วงดำเนินการมาทั้งหมดเนี่ย
อืม
ทุกคนยินดีนะครับยินดี
ครับครับ
ผมเพิ่งมารู้กับทีมของที่จะลงหน้างานว่าตอนขนไออุปกรณ์ที่ดำเนินการเนี่ย
อืม ครับ
มีคนมาคัดค้านว่าเรื่องอุปกรณ์จะส่งผล
อ๋อมีการปล่อยข่าวอืม
มี ว่าจะส่งผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือไม่
อืม
อุปกรณ์ที่จะดำเนินการที่เอามาเตรียมความพร้อมนี่ได้มาตรฐานหรือไม่
ครับ
นะครับตรงนี้ผมคิดว่าในเชิงงานวิจัยในแง่ของวิชาการมาตรฐานที่ดูแลในส่วนนี้หน่วยงานเขามีอยู่เขาน่าจะตอบคำถามให้กับคนกลุ่มนี้ได้ครับผม
ครับ ครับ
คือขอเรียนอย่างนี้อาจารย์ฮะเรียนนายกด้วยนะเรียนคุณผู้ชมด้วยว่า
ครับ
งานวิจัยต้องเข้าใจนะว่าคือกระบวนการทั้งหมดเนี่ยแม้แต่เรื่องของการเดินทางเรื่องของวัสดุต่างๆเนี่ย
อืม
มันต้องผ่านที่เรียกคือต้องมีมาตรฐาน
ครับ
ว่ากันอย่างนั้นนะครับ
อืม
คือส่วนที่อาจารย์เป็นห่วงวิตกกังวลเนี่ยผมว่าเป็นความรู้สึกของคนบางกลุ่ม ซึ่งมันไม่ใช่คนท่าซักหรอก
อืม
ผมถามว่าคือคนท่าซักเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเสียดายว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอย่างที่นายกพูดถึงเนี่ย
ครับ
ว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันจะหมดไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วผมเชื่อนะครับว่า งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยเพื่อเอามาพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าแนวทางในการแก้ปัญหาลักษณะการแก้ปัญหากัดเซาะชายฝั่ง
อืม
ซึ่งมีรูปแบบแล้วเราก็ดูว่าของปากพญาท่าซักนะครับมันเหมาะกับเรื่องของการใช้วัสดุแทนไม้ไผ่
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นป่าเลน
ครับ
อย่างคุณสมานพูดมาครู่บอกว่าคือถ้าสักพักหนึ่งเนี่ยไอตัวที่มันเป็นคล้ายๆกับไม้ไผ่แต่ใช้วัสดุแทนไม้ไผ่เนี่ยอันนี้คือมันเป็นตัวที่ดึงตะกอนเข้ามา
อืม
แล้วสิ่งสำคัญก็คือเวลาจัดวางเนี่ยมันต้องจัดวางตามหลักวิชาการโดยไปอาศัยระบบ นิเวศของน้ำด้วยว่าน้ำขึ้นยังไงน้ำลงยังไงกระแสน้ำเดินผ่านยังไงแล้วการวางยังไง
อืม
อาจารย์จะเห็นนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราแก้ปัญหากัดเซาะชายฝั่งไม่สำเร็จเนี่ยใช้คำนี้เลยนะฮะ
ครับ
คือเราต่างคนต่างคิดต่างทำเอาหินไปใส่อันนี้ผมไม่ได้ไปโจมตีเขานะฮะเอาหินไปใส่เอาเสาไฟไปปักเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้
อืม อืม
เพราะคลื่นเนี่ยไม่มีวันหลับไม่มีวันนอนคลื่นจะทำงานของตัวเองตลอดเวลา24ชั่วโมง
อืม
ไม่เหมือนกับอาจารย์ไม่เหมือนนายกไม่เหมือนกับใครต่อใครที่พอได้เวลาก็พักผ่อนหลับนอนแต่คลื่นไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นบอกว่าแนวทางเนี้ยจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นงานศึกษาวิจัยแล้วเราบอกตรงไปตรงมาว่าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันได้ก็โอเคแต่ถ้ามันไม่ได้ตามที่เราคิดเนี่ย
ครับ
100% เนี่ยเราก็พร้อมจะรื้อออกเพราะมันไม่ได้เป็นการก่อสร้างมันเป็นการจัดวาง
ครับ
นะครับและการจัดวางเนี่ยต้องดูว่าวางด้วยคนวางไม่ได้
ครับ
ต้องใช้เรือบาสหรือไม่ก็ต้องใช้แพขนาดใหญ่แล้วก็ใช้เมกโงเนี่ยขึ้นอยู่บนแพ
อืม
แล้วขึ้นไปกดลงมา
ครับ
อันนี้คือวิธีการแล้วถามว่าคือระบบนิเวศจะเสียหายหรือไม่ยังไงเนี่ยผมว่ามัน เราพูดตรงไปตรงมาเถอะนะฮะว่ามันไม่มีทางหรอกเพราะว่าอันนี้คือเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
ครับ
นะครับ
ระยะทางเท่าไหร่ได้ที่เราจะก่อสร้างโครงการวิจัยเนี่ย
ประมาณ400 เมตรนะ
400 เมตร
400 เมตรครับคือความยาวของตัววัสดุใช้ไม้ไผ่ประมาณ2
อืม
เมตรเศษ
อืม
2 เมตรเศษก็คือว่า1 เมตรเนี่ยเราก็จะไปวางกดลงให้เหลือ1 เมตรเพราะว่าถ้าเลย1
ครับ
เมตรไปแล้วเนี่ยที่นั่นมันจะเป็นดินแข็งมากอาจารย์ฮะเราไปทดสอบเอาตะกอนทรายไปใส่เอาตะกอนดินไปใส่แล้วพาเข้าแลบเนี่ยปรากฏว่าหลังจาก1
อืม โอ้ครับ อืม
เมตรลงไปแล้วเนี่ยมันจะปักไม่ลงแล้ว
คือวิจัยตั้งแต่ด้านธรณีวิทยาชีววิทยาเคมีอะไรต่างๆวิจัยหมด
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนะเราก็เอาปลานี่ไปใส่ในงานวิจัยของเราว่าปลาเนี่ยพอเราวางนี่ไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
การเติบโตของปลาสารตกค้างในปลามีอะไรบ้างปรากฏว่าเราผ่าปลาพิสูจน์ทดลองทุกอย่างเนี่ยปลาก็อัตราการแลกเนื้อปกติ
อืมครับ ครับ
แล้วสารตกค้างก็ไม่มี
อืม
นะครับ
ทีนี้ผมถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าในส่วนของการทดลองในห้องวิจัยในห้องแลบเนี่ย หลังจากผ่านการทดลองแล้วความคงทนหรือว่าลักษณะของ การได้ผลดีในลักษณะอย่างนี้เนี่ยตามที่คุณประพันธ์ได้ติดตามมาตลอดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตรงนี้
ครับ ตัวนี้คือเราตั้งอายุไว้ประมาณไม่ต่ำกว่า20 ปี
อืม
อายุในการอยู่แต่ว่าคือมันออกแบบเนี่ยเพราะว่าไอ้แท่งไอ้แท่งแทนไม้ไผ่เนี่ยเราไม่ได้ใช้เหล็ก
อืม
เพราะว่าเหล็กเนี่ยมันอยู่ข้างในมันอยู่ไม่ได้มันก็ต้อง ระเบิดขึ้นมานะเพราะมันโดนน้ำเค็ม
ครับ อืม
เราก็ใช้พวกไอ้อะไรที่มันเป็นส่วนผสมที่ไมโครไฟเบอร์
อืม
ไมโครไฟเบอร์ก็คือเป็นตัวประสานชนิดหนึ่งที่มันมีการยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นคือถ้าเอาแข็งทีเดียวเนี่ยเวลาคลื่นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณให้ตัวไม่ได้
ครับ ครับ
เลยต้องเอาไมโครไฟเบอร์เนี่ยไปใส่เป็นส่วนผสมแล้วก็เอาซีเมนต์ที่มันใช้ ในทะเลเนี่ยเอาไปใส่ก็ขึ้นรูปขึ้นมาเป็นลักษณะแทนไม้ไผ่
ครับ
คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าลักษณะที่เราขึ้นไปเนี่ยขึ้นรูป
ครับ อืม
แล้วก็ทำบล็อกเอาไว้บล็อกก็คือต้องการที่จะให้มันไม่กระจัดกระจายแล้วการวางก็คือวางโดยเทคนิคของอาจารย์พยอมรัตนมณีจากมอเนี่ยคือวางยังไงให้มันชะลอคลื่นด้วย
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ปลาก็สามารถอยู่ได้ด้วยนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่บอกอาจารย์ว่าไม่ต้องวิตกกังวล
ครับ อืม
แล้วเมื่อนายกบอกว่าพี่พันธ์ผมให้รื้อผมจะรื้อทันที
คือแสดงว่า
นะครับ
โครงสร้างระยะเวลาถ้าได้ผลดีใช้ได้นานกว่าไม้ไผ่เยอะ
ครับครับ ครับ นะฮะ
แล้วก็ สภาพแวดล้อมที่มีการศึกษา
ครับ
ไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น
แต่บางทีเนี่ยบางทีเราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยอาจารย์นะผมคิดว่าถ้าลักษณะพื้นที่เนี่ยอย่างในทุ่งท่าศาลาเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอางานวิจัยชิ้นนี้ไปต่อยอดที่อื่นได้ครับ
ครับ ครับตรงนั้นถือว่าเป็นผลดีครับท่านผู้ชมครับได้รับการยืนยันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมอ.หรือสงขลานครินทร์คงไม่เอาสถาบันเก่าแก่มาทิ้งที่ Nakhonsithammarat ในส่วนของงานถ้ามันเกิดผลสำเร็จทางพี่สมานคุณสมานสุขดีครับถ้างานนี้หลังจากวันที่19แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่เราปักให้เสร็จประมาณ400เมตรเนี่ย ความหวังลึกๆของคุณสมานเป็นไงบ้างครับ
คือเมื่อตรงนี้ท่านอาจารย์ได้ปักเสร็จเนี่ยนะความหวังของผมลึกๆและชาวบ้าน
ครับ
อยากให้ท่านดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอีกครับเพราะว่ามันระยะทางมันยังมียาวไกลครับผม
ครับ ครับครับก็ถือว่าแน่นอนถ้าปักสำเร็จแล้วก็เดินต่อ 400 เมตรสำเร็จแล้วก็ได้รับผลดีก็คงจะเดินต่อที่นี้ผลที่ได้อย่างน้อยที่สุดการท่องเที่ยวความหวังอะไรที่ นายกเกรียงศักดิ์หวังไว้ลึกๆว่าอย่างน้อยถ้าตรงนี้สำเร็จ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นจุดท่องเที่ยวแล้วก็เรามีอะไรเสริมเยอะแยะมากมายครับ
ครับผม ในส่วนของท่าซักเองเนี่ยเรา มีของดีอยู่หลายอย่างนะครับหนึ่งในนั้น
ปลาดุกระอร่อย
ครับผมคือถ้าย้อนไปนิดหนึ่งนะ คลองท่าซักเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะเข้าเมือง Nakhonsithammarat เนี่ย เส้นทางนี้คือเส้นทางที่ใกล้ที่สุดที่เข้าเมือง
ครับ
Nakhonsithammarat เพราะฉะนั้นในคลองเส้นดังกล่าวเนี่ยจะมีประวัติศาสตร์เยอะแยะนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชุมชนคนท่าซักทำมาแล้วก็คือศูนย์เรียนรู้ป่าชายเลนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับซึ่งทางอำเภอเมืองซึ่งตอนนั้นท่านใน อำเภอในอดีตท่านราชิตสุขพุ่มนะครับท่านก็ผลักดันอยู่เรื่องนี้แล้วก็ผู้นำชุมชนเองก็พร้อมนะครับและเราคาดหวังว่าตรงนี้จะเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับในการมาเรียนรู้ป่าชายเลนวิถีชีวิตชาวทะเล
ครับ
ถ้าเกิดว่าโครงการศึกษาโครงการนี้สำเร็จนะครับ
ครับ
ผมก็คาดหวังว่าไอแนวกัดเซาะที่เป็นจุดแข็งจุดขายของเราเนี่ยไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดแหลมตะลุมพุกที่ตำบลท่าซักเนี่ย มันจะได้แก้ปัญหานี้ได้นะครับความหวังลึกๆมันจะส่งผลในเชิงของการท่องเที่ยวด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่อบต.ท่าซักดำเนินการอยู่ก็คือ เราคิดโครงการตลาดน้ำวัดคงคาเลียบนะครับเพื่อจะรื้อฟื้น
แสดงว่าตามมาอีกเยอะแยะมากมาย
ตามมาเยอะที่อบต.ดำเนินการอยู่แล้วก็เริ่มดำเนินการไปแล้วเราก็คาดหวังเนี่ยสิ่งที่เราคิดที่เราทำทั้งหมดเนี่ยก็พยายามรวบรวม
ครับ ครับ ครับ
ใครที่มีศักยภาพตรงไหนก็เปิดรับนะครับเปิดรับแล้วก็เราคาดหวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการนำร่องที่ดีแล้วก็จะเป็นความหวังของชาวท่าซักในการพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจต่อไปครับ
ครับ เยี่ยมเยี่ยม ครับ ครับ ครับเสียดายเวลาครับเวลาของลานนครวันนี้หมดลงแล้วครับผม แล้วก็คุณสมานสุขดีคุณเกรียงศักดิ์ศรีใส และก็ท่านสำคัญนะครับที่ช่วยนำโครงการนี้มาให้นะครับคุณประพันธ์สุวรรณเรา4คนต้องลารายการลานนครต่อท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ถิ่น นี้เมืองดีศรีธรรมราชเมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำช่ำเย็น ธรรมชาติชื่นดาดเดินดินธาตุอุดม เป็นแหล่งเครื่องถมสามกษัตริย์ชื่อชาติเกรียงไกร เป็น